ครับสวัสดีครับแม่
โอ้ค่ะสวัสดีสวัสดีแอดมินแล้วก็สวัสดี FC ทางช่องด้วยค่ะ
ครับสวัสดีครับผมอุ้ยงวดที่แล้วถูกอีกแล้วใช่ไหมครับแม่
ค่ะเข้า2662ค่ะ
อ๋อจริงๆนะครับผมเหมือนที่แม่เคยบอกไว้เนาะส่วนใหญ่จะเข้าบนนี่เยอะมากกว่าล่างใช่ไหมครับแม่
ค่ะส่วนมากจะเข้าบนมากกว่าล่างค่ะ
โอ้ครับครับ
ที่สองงวดนี้มันรู้สึกว่าจะออกตัวกลับละ
อืม อ๋อออกตัวกลับมาสองงวดแล้วใช่ไหมครับแม่ อืมแต่ว่าก็ยังถือว่าเข้าอยู่นะครับผม
ค่ะไม่ค่อยหลุดค่ะ
ครับผม อืมกี่งวดแล้วครับแม่ที่ถูกมาเนี่ยครับแม่
ที่จริงจะ14 15งวดไปเลยนะ
อ๋อ14 15งวดแล้ว
ค่ะ
อืม
ไม่ค่อยหลุดทั้งปีก็รู้สึกว่าไม่หลุดนะทั้งปี
อ๋อ
หลุดก็ไม่เป็นครั้งสองครั้งต่อปี
อืมแสดงว่าถูกทั้งปีเลยใช่ไหมครับแม่
ใช่ค่ะ
อืมครับโอ้แต่ว่าเดินดีจริงๆเหมือนที่คุณแม่เคยบอกเลยนะครับ
ค่ะเดินดีไม่ค่อยหลุด
อืม
พวกนี้ก็ฟันแปดหางเหมือนเดิมเหมือนวันนี้
อ๋อฟันแปดหางเหมือนเดิม
แต่ว่าวันนี้ว่าจะไม่เน้นนะ เพราะ FC บางท่านเขาบอกว่า เขาชอบชุดเต็มเพราะว่า
อ๋อ
ถ้าเน้นแล้วมันสับสน บางทีเขาจะเอาชุดเต็มเขาก็มาพะวงหน้าพะวงหลังมาเอาชุดเน้นก็เลยปล่อยชุดเต็มเขาว่าแบบนี้ได้ส่วนมาก
อืม อ๋อครับครับครับ
ก็ยังเห็น FC บางท่าน
อืมครับ ก็ FC นี่คอมเมนต์กันมาเยอะเลยครับแม่บอกว่าให้ตาม แม่น้องพิมพ์ให้หน่อยแอดมินก็เลยโทรหาคุณแม่นะครับผม
ค่ะ
อืมครับก็
วันนี้ก็ทั้งหมดก็8หางเหมือนเดิมนะคะ
อืมครับ
เด่นที่9กับ8วิ่ง9กับ8ค่ะวันนี้
วิ่ง9กับ8ใช่ไหมครับแม่
ค่ะใช่ค่ะ
อืม9กับ 8
มี38นะตัวแรกเลย
ครับแม่38
8แล้วก็39
ครับ
78 79
ครับ
18 19แล้วก็ 69แล้วก็กัน59ด้วยค่ะ
ครับ โอ้กัน 59
เหมือนเดิมค่ะกัน59
อืมครับครับครับแม่
ถ้าจะเน้นก็มีอยู่ในใจประมาณ3หางนะ แต่ว่า FC บอกว่าไม่ต้องเน้นเขาชอบชุดเต็ม
อืมครับ
จะเน้นดีหรือเปล่าวันนี้ จะให้เน้นหรือเปล่า
ครับอันนี้ก็สุดแล้วแต่ FC เขาชอบดีกว่าเนาะแม่เนาะ
เอาชุดเต็มดีกว่าไม่เน้นดีกว่าเดี๋ยว
ครับครับครับ
ตัดเต็มเขาชอบชุดเต็มไว้ส่วนมาก
ครับ อืมอ๋อส่วนใหญ่ F
ขอชุดเต็ม
อืมครับ
ค่ะ
ก็คือว่าเอาให้ FC นี่ไปพิจารณาเองอย่างนี้ใช่ไหมแม่
ค่ะถ้าใครชอบเน้นก็ค่อยไปนั่นมาส่วนตัวก็ได้
อืมครับแม่ครับ ก็เนาะเดี๋ยวจะลงเบอร์โทรคุณแม่ให้เผื่อ FC ท่านไหนนี่ได้โชคได้ลาภกับคุณแม่ในงวดที่ผ่านมานะครับผมอยากจะมีสินน้ำใจค่าสมุดปากกางี้ก็สุดแล้วแต่ศรัทธาอย่างนี้ใช่ไหมครับแม่
ค่ะแล้วแต่เลยค่ะคิดสบายใจเลยค่ะ
อืมครับ ครับครับผมเนาะ อืม
ค่ะ
ก็ของคุณแม่นี่ตั้งแต่ออกช่องมาถูกมาแล้ว3งวดนะครับท่านผู้ชม ครับแต่ว่าหลักๆนี่ที่คุณแม่ทำมาเนี่ยยังไม่หลุดใช่ไหมครับแม่
ค่ะยังไม่หลุดค่ะ
อืมก็แสดงว่าคุณแม่
เรื่องนี้หวังมากเข้าตรงๆแล้ววันนี้คิดว่าจะตรงๆจะตรงหรือเปล่า
อ๋อครับครับครับ อืมงวดนี้คุณแม่คิดว่าจะเข้าตรงๆใช่ไหมครับแม่
แต่คิดว่าวันนี้คิดว่าตรงๆ
อืมครับ
เพราะมันบอกตัวกลับมาสองงวดแล้วเรียนแค่สองสามงวดแล้ว
อืมครับแม่ อืมแสดงว่าที่ผ่านมานี่มันถูกตรงๆมาตลอดใช่ไหมครับแม่
ส่วนมากมันตรงๆมาตลอดมันไม่ค่อยออกตัวกลับ
อ๋อครับ
แต่ที่สำคัญมันไม่ค่อยหลุดด้วยค่ะ
อ๋อ อืมแต่ที่สำคัญมันไม่ค่อยหลุดเนาะ
มันก็เล่น ค่ะไม่ค่อยหลุดเพราะเล่นในสูตรมันออกมาแบบนี้ในสูตร
อืมครับก็คือขออนุญาตถามที่ไปที่มาของสูตรคุณแม่ก็คือว่าคุณแม่นี่ไปเรียนสูตรมาใช่ไหมครับ
ค่ะเรียนมาค่ะ
อืมเรียนสูตรมานะครับแต่ว่าเอามาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมแล้วก็ FC นี่ฟรีใช่ไหมครับแม่ทางช่อง
ค่ะฟรีค่ะ
อืมครับสุดแล้วแต่ FC ท่านไหนอยากจะมีสินน้ำใจกับคุณแม่เนาะ
ค่ะค่ะไม่ได้ว่ากัน
ครับครับแม่อืมครับก็คือในงวดที่ผ่านมานี่คุณแม่มีสูตร3ตัวให้มาด้วยใช่ไหมครับแม่
ค่ะสามตัวงวดนี้ไม่ได้ทำนะสามตัว
อ๋อครับ
งวดนี้ไม่ได้ทำ
ครับครับแม่ ก็คือ
งวดไม่เข้าสามตัว
สามตัวมันไม่ดีเท่าสองตัวใช่ไหมครับแม่
ค่ะมันหลายมันจะได้เพิ่มเลขหลายหางก็เลยเอาแค่นี้แหละพอดีประมาณ 8 หาง
อืมครับ ครับครับถ้างั้นเราเน้นเป็นเลขสองตัวดีกว่าเนาะแม่เนาะ
ก็เลยเลือกมาเจอ ค่ะสเน็ตสองตัวดีกว่า
ครับครับ
ซื้อง่ายด้วยบนล่างไปกลับ
ครับแม่
จะได้กลับทุกตัวเลย
ครับแม่
ไม่ กลับไปหน่อยหนึ่ง
อืม ครับแม่ อืมก็คือว่ากลับกันไว้ดีกว่าเนาะแม่เนาะ
ค่ะแต่ยังไงก็ขอให้เข้าตรงๆเถอะงวดนี้
ก็คือว่า ครับครับ อืม แต่ถือว่าถ้าเกิดว่าซื้อบนล่างกลับเอาไว้นี่ของคุณแม่มีเปอร์เซ็นต์ถูกเยอะอยู่แล้วใช่ไหมครับแม่
ค่ะไม่ค่อยหลุดค่ะ
อืมครับ
โอกาสถูกมากเลยแหละ
ครับครับครับ อืมจริงๆนะครับแม่ถ้าซื้อเลขก็ต้องซื้อบนล่างกลับไว้นะครับผมกันเนาะ
บนล่างไปกลับด้วย
ครับ
ทุกตัวแบบกันพลาด
ครับอืม
ไม่กลับนิดกลับนิดกลับหน่อยแต่เป็นดี
ครับ อืม ก็คือแนวทางของคุณแม่นี่หลังจากเลขออกคุณแม่คำนวณเลยหรือเปล่าครับหรือว่ายังไงครับแม่
หลังจากเลขออกคำนวณเลยค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวได้คำนวณได้เลย
ครับ อืมก็คืองวดนี้มีวิ่ง9กับ8ใช่ไหมครับแม่
แต่9 กับ 8วิ่งสองตัวนี้
อืม
แต่ถ้าฟันก็9ตัวเดียว
ฟัน9ตัวเดียว
วิ่งวิ่งมาเลยค่ะเลขวิ่ง
อืม ครับ อืมขออนุญาตคุณแม่ทวนอีกรอบหนึ่งได้ไหมครับมีตัวไหนบ้างครับแม่
มี38 39 78 79แล้วก็18
ครับ
19 69แล้วก็กัน59
59อืมครับ
เจอกัน
ครับ อืมสมมติถ้าคุณแม่จะเด่นนี่เด่นตัวไหนครับแม่
38 39กับ79เลย
อื
ก็จะเด่น
มครับครับครับ38 39กับ79แต่ว่าถ้า FC ท่านไหนไม่ชอบเด่นก็จะหยิบจับไว้
ก็ เต็มเลยแต่บนล่างก็แบบทุกเต็มเลย
ครับ ครับครับผม อืมครับ ทีนี้หลังจากที่คุณแม่เนี่ยได้แนวทางตัวเลขมาแล้วนี่คุณแม่ฝันดีไหมครับแม่งวดนี้
ก็ฝันนะคะวันนี้ก็ฝันดีนะฝันว่าได้เกี่ยวข้าวได้อะไรเนี่ย
โอ้ฝันว่าได้เกี่ยวข้าว
ปกติเรื่องเกี่ยวข้าวก็ไม่พลาดนะ
อืมครับแม่
ฝันดีวันนี้ฝันดีต่องวดเลยนะ
อืม โอ้ฝันตั้งแต่ต่องวดเลยใช่ไหมครับแม่
พอหวยออกปุ๊บคือฝันเลยตอนไปเกินมา ฝันว่าได้เกี่ยวข้าว
อืม โอ้ครับแม่
ปุ๊บเลยเกี่ยวข้าวที่ทุ่งนา
โอ้ ครับครับผม อืมครับ
ฝันดีแต่ว่าฝันดีก็ดี
โอ้เพราะว่าลัทธิอาจารย์แต่ละท่านนี่ถ้าเกิดว่าฝันว่าได้เกี่ยวข้าวหรือว่าได้ของกินได้นู่นนี่นั่นนี่เลขจะถูกใช่ไหมแม่
ค่ะ
อืมครับครับครับ
แต่ว่าระหว่างฝันกับสูตรยังไงยังไงก็ไม่สู้สูตรนะ
โอ้ครับ
สูตรจะโอเคกว่าฝัน
ครับผม อืมเพราะว่าที่ผ่านมานี่ของคุณแม่ที่สูกมาถูกมา14-15งวดนี่คือถูกเลขสูตรใช่ไหมครับแม่
แต่ถูกเลขสูตรอะไม่เคยได้เลขฝันส่วนมากถูกเลขสูตร
อืม อืมครับครับผม
มันเป็นแค่ไอ้นั่นนิดหน่อยเท่านั้นเองการฝัน
ครับ อืมก็คือ
ส่วนมากจะที่การคำนวณมากกว่า
ครับแม่อืมครับก็คือว่าคำนวณนี้มั่นใจกว่าเลขฝันแน่นอนใช่ไหมครับแม่
แต่ก็อย่างว่าเนาะแนวทาง
อืม ครับผม
บางครั้งมันอาจจะหลุดแต่ว่ามันก็นานกว่าจะหลุด
ครับ
แต่ว่าตั้งแต่ทำมันก็ยังไม่หลุด
อืมครับแม่ ทีนี้ขออนุญาตถามคุณแม่หน่อยครับโค้งสุดท้ายเนี่ยคุณแม่จะต้องให้ย้ำแนวทางอีกไหมครับแม่โค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้ายนี่ทีเดียวนี่แหละค่ะจบเลยค่ะ
อ๋อครับครับครับ
ค่ะวันนี้แหละครับทีเดียวจบเลย
อืมครับผมก็คือ
ใครชอบที่เต็มก็คือ8หางเลยค่ะถ้าใครชอบเน้นก็อย่างว่าเนี่ย
ครับ
38 39แล้วก็79ตัดจนเป็นตัวเน้น
อืม ครับครับครับแม่
ค่ะ
อืมก็คืองวดที่ผ่านมาก็ไม่ได้ย้ำแม่โค้งสุดท้ายเนาะ
ค่ะ
FC บางท่านอาจจะไม่เห็นเนาะนะครับ
ค่ะ
อืมครับถ้ายังไงคุณแม่มีความฝันจะเล่าสู่ฟังเผื่อได้ย้ำแนวทางโค้งสุดท้ายเดี๋ยวแอดมินจะโทรหาคุณแม่อีกทีนะครับผมโค้งสุดท้าย
ค่ะค่ะ
อืมครับเบอร์โทรคุณแม่เบอร์อะไรครับขออนุญาตถามเบอร์โทรหน่อยครับแม่ ครับ
062 163 5529
อืมครับ เดี๋ยวถ้า FC ท่านไหนเนาะอยากมีสินน้ำใจกับคุณแม่ก็สามารถติดต่อทางเบอร์โทรได้เลยนะครับผม
ใช่
ครับวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณแม่นะครับผมที่ได้นำแนวทางดีๆมาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมแล้วก็ FC ทางช่องนะครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับครับ
ค่ะท่านผู้ชมนี่เป็นชุดเต็มของแม่น้องพิมพ์นะคะ ตัวกัน 59 นะคะท่านผู้ชม ทางช่องนำเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะท่านผู้ชม แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ เป็นแนวทาง สูตรคำนวณของคุณแม่นะคะก็ขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภกันทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ